สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับช่องเคครับผม วันนี้น้องเคอาร์จะมาทำไข่กระทะ
อ่าสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาเจอกันกับน้อง เค อาร์ อีกแล้วนะคะ วันนี้น้อง
ใน
เค อาร์ จะพาทุกคนทำไข่กระทะนะคะ
ในช่องเคอาร์ครับผม
อ่าในช่อง เค อาร์ ครับผมนะคะ วัตถุดิบมีอะไรบ้างคะน้อง เค อาร์
เอิมกุนเชียงใส่
อ่ากุนเชียงนะคะ กุนเชียงนี่เราเอาไปทอดน้ำก่อนนะคะ ให้สุกนะแล้วมีอะไรครับ
ไส้กรอกสีส้ม
ไส้กรอกสีส้ม
ไส้กรอกสีชมพู
ไส้กรอกสีชมพูหั่นแล้วก็เอาไปนึ่งนะคะแล้วก็อันนี้คือ
เนย เนยหรือว่าเนยเค็มหรือว่าเนยจืดก็ได้
อ่า อ่าเนยหวานหรือว่าเนยเค็มหรือว่าเนยจืดก็ได้นะคะ ตามชอบอ่า
ต้นหอมต้น ต้นหอมไส้ เอิมแล้วก็แครอท
อ่า
หมู
หมู
พริก
พริกไทยป่น
พริกไทยป่น แล้วก็แครอท
<laughs> มอคคอลี่นะคะ
แล้วก็
แม็กกี้
มักเลย
อ่า หมูสับของเรานะคะ หรือว่าหมูบดเนี่ย เราเอาไปลวนก่อนนะคะ ทุกคนไปลวนนะคะ ใส่น้ำเปล่านิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ซอสแม็กกี้หน่อยนึงนะคะ อันนี้เราก็ซอยนะคะ แล้วก็ไปนึ่งนะคะ นึ่งพร้อมกับอ่าไส้กรอกเนี่ยแหละนะ อ่านะคะ เดี๋ยวเราไป ทำกัน
ทำกันเล
เย้ ไปทำกันเลย
ย เดี๋ยวเราจะเปิดกัน
อ่าก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำอะไรกันก่อนครับ ติดแก๊สก่อนเล
ใช
ย เดี๋ยวแม่ก่วางจะติดแก๊สให้น้อง เค อาร์ นะคะ เพราะว่า ไฟ
มันร้อน
อ่าไฟมันร้อนนะคะ แล้วเราก็เอากระทะมาตั้งครับ
กระทะอยู่ไหน
กระทะอยู่นี่ครับ
มาเลยครับ
อ่า เอากระทะมาตั้ง
มาเดี๋ยวผมตั้งเอง
ไฟนะครับ ไฟนะ เอามือออกครับ อ่า โอเค
โอเค
อ่า เราตั้งกระทะนะคะ น้องเคอาร์เอาช้อนมาครับ
ช้อนนี้
อ่า เอาช้อนมา เราตั้งกระทะ เดี๋ยวแม่กวางขอเบาไฟนิดนึงนะคะ ไฟแรง เดี๋ยวกระทะไหม้อ่ะ ใส่เนยครับ
ใส่เนยใหญ่ ใส่เนยใหญ่
ใส่เนยลงไป
ลงไปเลย
เดี๋ยวใส่ไม่หมดครับ
Let's go
อุ้ยทุกคน รู้ไหมว่าแม่กวางลืมอะไร ทำไข่กระทะนะคะ แต่เราลืมไข่ไก่ เดี๋ยวแม่กวางไปเอาไข่ไก่ก่อนนะ น้องแค่ปล่อยให้ เอาเนยมันหอมก่อนนะ
เนยมาละลายใช่ไหม ให้เนยมาละลาย ทุกคนตอนนี้ กลิ่นหอมมากเลยทุกคนใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมแม่ มาไม่เดี๋ยวผมเตาะเองนะ
ไข่มาแล้วนะคะ ทุกคนทุกคนอย่าลืมไข่นะ <laughs> อย่าลืมไข่เหมือนแม่กวางกับน้องเคอาร์นะคะ
มาเดี๋ยว
อ่า
เดี๋ยวน้องเคลียร์จะเตาะเอง น้องเคลียร์จะเตาะเองนะคะทุกคน
เราคนเนยนะคะ ให้ละลายแบบนี้เลยนะคะ จะใคร
อ้าว
ถ้าใคร ไม่ชอบแบบไอ้นี่มากก็ใส่เนยน้อยหน่อยนะคะ แต่เนี้ยแม่กวางอ่ะชอบเนยเยอะๆนะเพราะมันหอมเดี๋ยวเราปิดแก๊สก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวขอเตาะไข่ก่อนนะคะแม่กวางลืมไข่
ทุกคน ทุก ทุกคนเนยหล่น
เอาเนยหล่นไม่เป็นไรครับอ่ะเดี๋ยวเราเตาะไข่นะคะ
มาทุกคนเดี๋ยวน้องเคลียร์จะเตาะเอง
อ่าน้องเคอาจะเตาะเองนะคะ นี่น้องเคอาเตาะไข่ครับ อ่า เรานะคะแม่กวางขอแนะนำให้เตาะไข่ใส่ถ้วยทีละฟองแบบนี้นะคะ เพราะว่าเผื่อฟองไหนเขาเสียเนี่ย มันก็เราก็จะได้ทิ้งเป็นฟองๆไปนะคะ เพราะว่าเราไม่ทราบว่าเขาจะเสียหรือไม่เสียนะคะ อ่า นี่นะเตาะไข่ใส่ไว้แบบนี้นะคะ ใส่ถ้วยนะ โอ้ยแม่กวางตลกตัวเองมากเลยทุกคน คือลืมอะไรไม่ลืมลืมไข่นะคะทำไข่กระทะแต่ลืมไข่ เออ ว่าไป
ใช่
<laughs> เดี๋ยวแม่กวางเตาะหนึ่งใบนะคะ น้องเคอาเตาะหนึ่งใบอ่าโอเค
แล้วก็
เดี๋ยวเราติดแก๊สก่อน
ถ้าอีกสองใบเดี๋ยวเราเก็บไว้
นี่นะคะทุกคน
ติ๊ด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 
อ่า เดี๋ยวเรารอให้กระทะของเราเนี่ยร้อนอีกหน่อยนึงก่อนนะคะ
ใช่ เดี๋ยวเรามา
โอ้แม่กวางขำมากอะลืมไข่ทำไข่กระทะแต่ลืมไข่
เดี๋ยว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 
ตอนนี้กระทะของเราก็ร้อนแล้วนะ น้องเคอาเอาไข่ใส่ได้เลยครับ แต่ระวังโดนกระทะด้วยนะ ห้ามจับกระทะนะ เพราะว่า
กระทะมันร้อน
ควันขึ้นอ่ามันร้อน โอเคเอาเทเลย เดี๋ยวแม่กวางช่วยจับมือหน่อยนึง
เอ๊ะ
เทไปเลยครับ เดี๋ยวไข่แตกอ่าโอเค นี่ โอ้โห ทุกคน
ไข่ ไข่สวยมาก
นี่
พี่ทุกคนดูดิมันเริ่ม
เดี๋ยวอย่าอย่าอย่าจิ้มครับ เดี๋ยวมันร้อน อ่ะเดี๋ยวเราให้เขาไอ้นี่แป๊บนึงนะคะ
มัน
เดี๋ยวแม่กวางไปเอาฝาก่อน
ให้เริ่มฟู แม่ผมคราวนี้ผมขอปิดเองได้ไหม ได้ไหม โล่นี่ไงโล่ เร็วแม่เดี๋ยวมา
เดี๋ยวอันนี้นะคะ ไข่เขาเริ่มเริ่มขาวแล้วน้องเคอาใส่ อันนี้เลยครับกุนเชียง
คุณ เดี๋ยวน้องเชียร์ตัดตัก
อ่าตักเอามือหยิบเลยก็ได้ครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราล้างมือมาแล้ว แต่ว่าตักก็ได้นะ <laughs> อ่ะใส่กุนเชียงครับ
ครับ
ใส่ข้างๆนะครับอ่ะใส่กุนเชียงลงไปนะครับ
เอาทุกคนคุณเชียร์มาโดนไข่
อ่ะ ใส่ไส้กรอก
ใส่กรอกเอาทุกคน
ไม่เป็นไรครับอ่ะใส่ไส้กรอกสีชมพูอีกครับ
แม่เดี๋ยวผมตักเอง
อ่ะใส่เลยครับลูก อ่าแล้วแต่น้องเคอาเลยนะ จะใส่ตรงไหนอ่ะ อ่าใส่เลยครับ อ้าวใส่เลย นะเราก็ใส่หมูบดครับหมูสับของเรา
หมูสับของเราเหลือว่าหมูบด
อ่าใส่อย่าให้โดนไข่แดงนะครับมันจะได้สวยๆอันนี้ก็แม่กวางต้องช่วยน้องเคอาร์นะเพราะว่าน้องเคอาร์ไม่เคยทำนะคะครั้งนี้ครั้งแรกอ้าวใส่ดีๆครับหกหมดแล้วลูก อืมนะก็หมูถ้วยหนึ่งนะคะอยู่ข้างล่างครึ่งถ้วยนะคะอยู่ในกระทะ <laughs> ช้อนเดียว
หกหมด
ใส่ไส้กรอกเพิ่มลงไปนะคะทุกคน
อืม ใช่เดี๋ยวเรามาใส่แม็กกี้
นี่น้องเคอาร์ชอบทานไส้กรอกสีชมพูแล้วน้องเคอาร์ก็ชอบทานแครอทใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่าแครอทเนี่ยเป็นผักของโปรดผมเลย
เออเป็นผักของโปรดของน้องเคอาร์เลยอ่ะน้องเคอาร์ปิดฝาครับ
มาเดี๋ยวน้องชาปิดฝาเอง
อ่าน้องเคอาร์ปิดฝาเองเดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งนะคะ
ใช่เดี๋ยวน้องเชียร์จะ บุคลี
อ่าเดี๋ยวน้องเคอาร์เปิดฝาดูหน่อยนะคะว่าไข่กระทะของเราสุกหรือยัง
เดี๋ยวนับหนึ่งสองสามนะ
อ่าอ่านับครับโอเค
หนึ่งสองสาม
ว้าวโอ้โหทุกคนคะ น่าทานมากๆเลยโอ้โหอันนี้เป็นของน้องเคอาร์นะคะน้องเคอาร์จะใส่ซอสอะไรครับแม็กกี้ไหม
มักกี้
อ่าอันนี้สุกแล้วนะคะอันนี้คือน้องเคอาร์จะทานสุกเลยนะคะแม่กวางก็เลยปิดฝาไว้นานหน่อยนะคะอ่ะเหยาะแม็กกี้ลงไปหน่อยนึงนะคะเดี๋ยวน้องของน้องเคอาร์เราจะปิดแก๊สก่อนนะน้องเคอาร์ปิดแก๊สก่อนครับ
อืม
โอ้โหทุกคนคะน้องเคอาร์เก่งไหมทำไข่กระทะทานเองนะคะแต่เราลืมไข่ตั้งแต่
ทุกคนน้องอันนี้น้องจะปิด
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำกระทะที่สองกันเลยนะคะ
ไฟเอง นี่ไงทุกคนกระทะที่สอง
อ่ะกระทะที่สองเป็นของแม่กวางนะโอเค
ใช่เดี๋ยว เดี๋ยวน้องเคียจะทำให้
อ่าน้องเคอาจะทำให้แม่กวางนะคะเดี๋ยวแม่กวางเอากระทะแรกลงให้น้องเคอาก่อนนะคะ
ใช่ส่วนกระทะอันนี้เอาขึ้น
โอเค
โอเค
อ่าอันนี้นะคะเป็นกระทะที่สองนะคะทุกคนเดี๋ยวอันนี้เป็นของแม่กวางนะคะแม่กวางจะ ช่วยน้องเคอาทำนะคะ
ใช่เพราะว่าเมื่อกี้น้องเชียเออทำไม่หล่น
<laughs> อ่าอันนี้เราใส่เนยนะคะเบาแก๊สนิดนึงนะคะใส่เนยลงไปคนคนคนเลยคนแบบนี้นะคะ
ได้
นี่คนไปเลย
มาเดี๋ยวน้องเชียร์จะช่วย เดี๋ยวน้องเชียร์จะช่วย
อ่าเดี๋ยวน้องเคอาจะช่วยนะคะอ่ะเดี๋ยวให้น้องเคอาช่วยตอกไข่
โอเค
อ่าเดี๋ยว
มันจริงๆมัน
นี่นะคะตอกลงไปเลย
ใช่ต่อไปฟองที่สอง
อ่าฟองที่สองระวังโดนกระทะนะครับลูก อ่าเร็วตอกเร็ว อู้ยแม่กลัวไข่แดงแตกอ่ะไม่แตกโอเคอ่ะเอาไข่เทใส่กระทะเลยครับ
สรุป ไข่ของน้องเคอาร์แล้ว
อ่าเอาไข่เทใส่กระทะเลยครับน้องเคอาร์ระวังโดนกระทะนะลูกกระทะมันร้อน โอเคโอ้โหโชคดีมากไข่ไม่แตกนะคะไข่แดงไม่แตกอ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นของแม่กวางนะคะเดี๋ยวแม่กวางจะขอใส่เองนะอันนี้ทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวให้น้องเคอาร์ช่วย
ใช่
อันนี้แม่กวางก็จะใส่หมูบดนะคะ
ใช่หรือว่าหมูสับ เดี๋ยวน้องเคอาร์
นี่โอ้โหเป็นยังไงล่ะของแม่กวางก็จะใส่ไส้จุกๆไปเลย
ใช่แล้วก็ใส่ต้นหอม
นี่ แล้วแม่กวางก็จะใส่ กุนเชียงนะคะ
ใช่ แล้วเดี๋ยวน้องเคอาร์จะช่วย
อ่าน้องเคอาช่วยอ่าน้องเคอาเอาอะไรมาให้แม่กวางอีกครับ
ไส้กรอก
ไส้กรอกอ่าโอเค ใส่มาเลยครับลูก อ่าโอเค
โอ้โหสีสันน่าทาน
เดี๋ยวนะแม่ขอเขี่ยหน่อย
เพราะว่า
แม่ขอเขี่ยนิดนึงนะคะ
ทุกคน
อ่าเดี๋ยวแม่กวางจะใส่ไส้กรอกสีชมพูขั้นระหว่าง อ่ากุนเชียงกับไส้กรอกสีส้มนะคะ นี
แล้วก็แล้วก็ข้างหลังบ้านเราจะเป็นเออจะเป็นต้นไม้นะครับ
่ อ่า นี่นี่นี่ โอ้โหน่าทานไหมคะทุกคน
ใช่สีสันน่าทานมาก
อืม ข้างนี้แม่กวางก็จะใส่เป็นแครอทนะคะ
ใช่แล้วก็ใส่ต้นหอม
อันนี้เราล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็หยิบนู่นหยิบนี่หยิบนี่หยิบนั่นแต่ไม่เป็นไรหรอกเนาะเพราะว่าแม่กวางทำทานเองนะคะไม่ซีเรียสนะคะอ่าปิดฝาครับ
น้องเกียร์จะใส่ต้นหอมให้นิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ค่อยใส่ต้นหอมเดี๋ยวค่อยใส่อีกอ่าปิดฝาก่อนครับคุณลูก
ครับเดี๋ยวน้องเกียร์จะปิดเอง
อ่าปิดเองเดี๋ยวเรามารอไข่ของเราสุกกันเล
ใช่เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ต้นหอมทุกคนเดี๋ยวเราค่อยมาใส่ต้นหอมนะครับทุกคน
ย
อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามันจะสุกไหมหนึ่ง สามสองหนึ่ง
ว้าวอ้าวโอเคเลยแม่กวางอยากอยากทานแบบนี้วางฝาครับอ่ะโรยอ่าต้นหอมให้แม่กวางหน่อยครับ
เดี๋ยวน้องเกียร์จะใส่นี้
อ่าโรย
โอ้ย
<laughs> โรยต้นหอมให้หน่อยครับเดี๋ยวแม่กวางขอปิดแก๊สเลยนะคะเพราะแม่กวางไม่ชอบไข่สุกมาก อ่าโอเคใส่ต้นหอมให้แม่หน่อยครับ
เท่านี้
ใช่เท่านั้นแหละ โอเคแล้วก็ใส่ซอสแม็กกี้นิดนึง
เดี๋ยวน้องเกียร์จะเป็นคนใส่เองเอ้า
<laughs> น้องเคอาทำนั้นทำนี้หล่นหมดเลยนะคะทุกคนทั้งช้อนทั้งอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อ่าใส่ซอสแม็กกี้คร
นิดันึง
บ อ่าเราก็ใส่พริกไทยป่นให้แม่ด้วย
แม่ชอบพริกไทยป่น
ใช่ครับ
อุ้ยโอ้ย
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ทุกคนคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะแม่ขอปิดฝาดู <laughs> ดูน้องเคอาร์นะ เดี๋ยวแม่ขอปิดฝาแป๊บนึงนะคะ
โดนอ่ะ
อ่าได้ปิดฝาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเหยาะเลยครับ
หยดนิดนึง
เหยาะนิดนึงนั่นแหละโอ้โหพอแล้วครับแจ๋วเลยเดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะคะทุกคนฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกคนกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเคด้วยนะครับ
อ่า
กดกริ่ง
นี่นะคะเดี๋ยวแม่กวางจะตกแต่งของแม่กวางด้วยมอคโครี
แล้วก็นี่
แล้วก็อ่าโอเค เดี๋ยวเราจะไปกินกันเลยนะคะ
แค่เดี๋ยวน้องเคจะเป็นคนยกเอง